ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel ครูเต้นสอนดีนะครับผมก็มีเพื่อนๆบางคนนะครับ คอมเมนต์มาสอบถามว่าต้องการจะแชร์วิดีโอบน YouTube นะครับลงบนแอป googlemeet นะครับแชร์สกรีน วิดีโอบน YouTube แล้วให้มีภาพและเสียงนะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็เลยจะทำการนะครับอัดคลิปนะครับสาธิตวิธีการแชร์วิดีโอจาก YouTube นะครับลงบน googlemeet นะครับซึ่งจากที่ทดลองมานะครับก็จะแชร์ได้เฉพาะคนที่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับส่วนใครที่ใช้มือถือนะครับตอนนี้ยังแชร์ไม่ได้นะครับแชร์ได้ปุ๊บแต่จะมีแค่ภาพนะครับแต่เสียงไม่ออกนะครับผม อ่าโอเคนะครับเพื่อนๆพร้อมหรือยังครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูคลิปนะครับการแชร์ วิดีโอนะครับบน YouTube นะครับให้มีทั้งภาพทั้งเสียงนะครับผมพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมคลิปนะครับฝากกดติดตามแล้วไปกดกระดิ่งไปที่แจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องครูเต้นสอนดีด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับคลิป นะครับสอนการแชร์วิดีโอบน YouTube นะครับให้มีทั้งภาพทั้งเสียงเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งจะใช้ได้เฉพาะ คนที่ใช้คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับผม ตอนนี้ก็เราเข้ามาแล้วนะครับผมที่หน้าโปรแกรม googlemeet นะครับผม ทีนี้จะพูดถึงนะครับวิธีการแชร์นะครับ ปุ่มที่ทำการแชร์หน้าจอก็คือปุ่มนี้นะครับปุ่มนำเสนอทันทีนะครับผมเวลาเรากดหนึ่งครั้งนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเกิดทั้งหน้าจอนะครับทั้งหน้าจอแบบนี้นะครับโปรแกรมก็จะทำการเลือกนะครับให้เราคลิกนะครับคลิกที่หน้าจอแล้วกดที่แชร์นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นทั้งหน้าจอนะครับของเราเลยนะครับผมทั้งหน้าจอที่เรานำเสนอแบบนี้นะครับผมได้เลยนะครับผม จากนั้นนะครับ เราอาจจะกดไฮตัวนี้ไว้ก็ได้นะครับผมเพื่อซ่อนนะครับไม่ให้มันเกะกะนะครับขออนุญาตกด stop นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะหยุดนำเสนอนะครับก็คลิกที่ปุ่มตรงนี้ครับ stop sharing แบบนี้ครับ ก็จะกลับนะครับหน้าวิดีโอของเราขึ้นมานะครับ ปุ่มต่อไปนะครับปุ่มต่อไปนะครับสมมุติเรามีโปรแกรมเปิดหลายๆโปรแกรม นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดโปรแกรมไว้หลายๆโปรแกรมนะครับเปิด Word นะครับ เปิด PowerPoint นะครับ เปิด Excel นะครับ อ่าเราเปิดทิ้งไว้นะครับ เปิดหลายๆหน้าต่างแบบนี้ไว้นะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมปุ๊บเราแชร์คำว่าหน้าต่างนะครับ ก็จะมีนะครับรายชื่อโปรแกรมขึ้นให้เราเลือกนะครับ เช่นเราจะนำเสนอจากโปรแกรม PowerPoint นี้นะครับผมแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับก็จะทำการนะครับนำเสนอเฉพาะโปรแกรม PowerPoint แบบนี้ให้เรานะครับ เราพูดไปเปลี่ยนสไลด์ไปนะครับ โปรแกรมก็จะแชร์นะครับ เฉพาะโปรแกรมนี้นะครับ เราเปิดโปรแกรมอื่นนะครับ ก็จะไม่แชร์นะครับ หน้าจอตัวนี้ให้เรานะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ขอ stop sharing นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นแชร์ตัวสุดท้ายตัวนี้แหละครับผม แชร์แบบแท็บนะครับอ่าแท็บนะครับอ่าซึ่งก็จะมีคำอธิบายบอกว่าเหมาะสำหรับวิดีโอและภาพเคลื่อนไหวนะครับผมอ่าแชร์แบบแท็บทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับผม ก็ให้ทำการตรงนี้นะครับ ไปที่มุมบนของ Google Chrome นะครับ ไปที่เครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราทำการกดเครื่องหมายบวกจะเป็นการเพิ่ม new tab นะครับ แท็บใหม่ จากนั้นให้เราทำการเปิด YouTube ขึ้นมาครับ เปิด YouTube ขึ้นมานะครับนะครับ เปิด YouTube ขึ้นมานะครับผม ก็อ่ะแล้วก็เปิดอ่ะลองดูนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะเราเปิดวิดีโอเข้าไปนะครับอ่าตอนนี้ก็จะอ่ามีวิดีโอมีทั้งเสียงนะครับอ่าโอเค เราสามารถที่กดแท็บหลาย ๆ แท็บได้นะครับอ่าเปิดเว็บต่างๆ ลองดูก่อนนะครับ เปิดเว็บ เปิดอ่าเปิดเว็บขึ้นมาหลาย ๆ แท็บนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการแชร์เฉพาะวิดีโอบน YouTube เราก็ไปคลิกที่นำเสนอทันทีนะครับ ไปที่แท็บนะครับ ก็จะปรากฏแท็บทั้งหมดนะครับที่ขึ้นใน Google Chrome ของเรานะครับ สมมุติเราต้องการจะแชร์ YouTube นะครับไลฟ์แถลงการนะครับสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะมีคำว่าแชร์ Audio ขึ้นมานะครับ คือมันจะเราต้องการที่จะแชร์เสียงไหมนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการแชร์เสียง เราต้องการเฉพาะภาพเราก็ติ๊กออกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะแชร์ทั้งภาพทั้งเสียงเราก็ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าแชร์เข้าไปนะครับแชร์เข้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับวิดีโอนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะไป share screen นะครับ share screen แบบนี้นะครับ share screen แบบนี้นะครับ ที่ห้อง googlemeet ของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะแชร์สื่อการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ให้กับนักเรียนนะครับ ดูไปแล้วก็อธิบายตามไปได้ด้วยนะครับผมทีนี้นะครับเวลาเราแชร์ไปแล้วเนี่ยนะครับ ให้สังเกตจากตรงนี้นะครับ ให้สังเกตจากแท็บตรงนี้นะครับ ถ้าแท็บไหนแชร์อยู่นะครับ จะมีไอคอนสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ สีฟ้าแบบนี้ปรากฏขึ้นที่แท็บนะครับ แสดงว่าเราได้ทำการแชร์แท็บตัวนี้อยู่นะครับผม ถ้าเกิดเราต้องการที่จะหยุดนะครับ หรือ stop วิดีโอที่เราจะแชร์นะครับ ก็ให้สังเกตแท็บสีฟ้าตรงนี้นะครับ ก็คือแท็บที่เราแชร์วิดีโออยู่นะครับ คลิกเข้าไปที่แท็บนะครับ จะมีปุ่มคำว่า stop นะครับ stop sharing นะครับ ตรงนี้เราก็คลิกไปได้เลย คลิกที่ stop ครับ อ่าโอเคนะครับ แท็บสถานะที่แชร์ตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ ตอนนี้มันก็จะกลับมาที่หน้าวิดีโอของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม
กลุ่มนี้ตรวจครั้งที่หนึ่งผลไม่บวกนะคะ แต่ว่าพอมีการตรวจซ้ำ
อ่านะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วครับผมสำหรับวิธีการแชร์ YouTube นะครับ ให้มีทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ โดยใช้ เครื่องมือนำเสนอทันทีคือ ตัวนี้นะครับ มันจะชื่อว่า เอ แท็บ นะครับ เอ แท็บ นะครับ เอ แท็บ ตรงนี้นะครับ สำหรับในการแชร์วิดีโอและภาพเคลื่อนไหวนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าใช่ฝากกดแชร์นะครับ ส่วนใครที่มีคำถามมีคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากกด subscribe นะครับ และกดกระดิ่งนะครับ ไปที่แจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ ทุกการแจ้งเตือนของคลิป Channel ครูเต้นสอนดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย